หลังจากทำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมต้นไม้นะคะของจิ๋มใบไม่ไหม้เลยนะคะเห็นไหมคะสีสันสดใสค่ะแต่ก็เป็นพุ่มสวยมากๆเลยจ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะแม่จิ๋มนำสาระดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะหลังจากเมื่อคืนนะคะฝนตกหนักมากๆเลยนะคะตื่นเช้ามาอากาศก็สดชื่นนะคะที่บ้านคุณผู้ชมเป็นไงบ้างตกกันบ้างไหมคะซึ่งอากาศร้อนเนี่ยมันทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ บอนสีนะคะเกิดปัญหาค่ะนั่นก็คือทำให้ใบไหม้นั่นเองคุณผู้ชมเจอปัญหานี้ไหมนะคะวันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมมาแก้ไขปัญหาเรื่องใบไหม้นะคะแบบง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าบางชนิดเขาทนอากาศร้อนไม่ได้ทำยังไงนะคะง่ายมากเลยมือใหม่ทำตามได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลค่ะวิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยจ้า ว้าวอีเหนาค่ะคุณผู้ชมใบใหม่ออกมานี่ ใบใหญ่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย แต่กอเป็นพุ่มสวยนะคะสีสันสดใสมากๆเลยโดยเฉพาะเช้านี้นะคะอากาศสดชื่นค่ะคุณผู้ชมบอนสีแม่จิ๋มก็จะสวยงามนะคะมีละอองน้ำนี่ เกาะติดอยู่เลยนะคะเพราะเมื่อคืนฝนตกค่ะที่บ้านคุณผู้ชมเป็นไงกันบ้างฝนตกกันไหมจ๊ะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะสดชื่นมากๆเลยนะคะ หลังจากเจออากาศร้อนนะคะมาหลายวันต้นไม้ก็เหี่ยวเฉาทรุดโทรมไปเยอะเลยนะคะถึงแม้ว่าเราจะให้น้ำเรื่อยๆเนาะอากาศก็ยังอบอ้าวอยู่ดีนะคะก็ทำให้ต้นไม้ของเรานะคะไม่สดชื่นเท่าที่ควร แต่ก็มีบางต้นว้าวนะคะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยลูกไม้แม่จิ๋มนะใบไปหมดเลยค่ะไหม้แบบนี้เลยนะคะวันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมมาแก้ไขแบบง่ายๆเลยถ้าใบไหม้แบบนี้นะคะ ของคุณผู้ชมเป็นไหมอ่ะนี่ดูสิคะเนี่ยหลายใบเลยนะคะ คือต้นไม้บางชนิดบอนสีบางชนิดของเราเนี่ยบางทีเขาเพาะจากเนื้อเยื่อหรือว่าจากการอบนะคะซึ่งต้นเขาไม่แข็งแรงแล้วก็ยังไม่ทนนะคะต่อ สภาพอากาศความร้อนมากๆนะคะคุณผู้ชมต้องคอยสังเกตต้นไม้ของตัวเองดูนะคะว่าลักษณะแบบไหนไหม้แบบไหนเกิดจากดินหรือเปล่านะคะ ถ้าไหม้ลักษณะแบบนี้ก็มีอีกสาเหตุนึงคือจากดินนะคะ ดินแน่นเกินไปรากระบายน้ำไม่ดีนะคะ ก็ทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าดินแฉะน้ำขังนะคะ ก็ทำให้ ใบไหม้เหมือนกันนะคะ คือเกิดโรครากเน่านั่นเองนะคะ แต่ว่าของแม่จิ๋มนี่สาเหตุหลักก็คือเจอเลยนั่นคือแสงแดดค่ะคุณผู้ชม ลูกไม้ของแม่จิ๋มนี่คือต้นนี้เขาไม่สามารถทนสภาพอากาศร้อนได้แม่จิ๋มวางไว้กลางแจ้งแบบนี้นะคะ ก็จะโดนแดดช่วงบ่ายค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆในการแก้ปัญหา ถ้าบอนสีของคุณผู้ชมมีอาการเหมือนของแม่จิ๋มนะคะ นั่นคือย้ายสถานที่นั่นเองนะคะ หรือหาสแลนนะคะ ตะข่ายนะคะ กรองแสงนะคะ มามุงป้องกันไว้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะทำเลยนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้นะคะ ทนได้นะคะ อย่างอีเหนานะคะ ทนได้อยู่กลางแจ้งได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่แม่กุสุมาแม่จิ๋มก็เริ่มไปแล้วเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบแดดจัด เพราะว่าช่วงนี้ เดาอากาศไม่ออกเลยนะคะ อากาศอบอ้าวร้อนจัดแบบนี้นะคะ กระถางไหนนะคะ ที่เริ่มที่จะไหม้เนี่ยอย่างเงี้ยร่อนทองเนี่ยแม่จิ๋มไปแล้วเนี่ยค่ะ เด็ดทิ้งเลยจ้ะ เอาใบไหม้ออกไป เขาจะได้งอกขึ้นมาใหม่เร็วขึ้นนะคะ เนี่ย เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่ฟื้นอยู่แล้วนะคะ ถ้าไหม้ลักษณะแบบนี้เด็ดออกไปเลยค่ะเนี่ย ลำดับต่อไปนะคือย้ายที่นะคะ คือบอนสีแม่จิ๋มจะเลี้ยงไว้ตามต้นไม้ แม่จิ๋มก็จะย้ายที่นะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราย้ายที่นะคะ แม่จิ๋มก็จะนำมาไว้ใต้ร่มไม้นะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนอย่างต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ควรที่จะหาร่มกำบังให้เขานะคะคุณผู้ชม เขาก็จะงอกงามดีสวยงามแบบนี้นะคะ ใบไม่ไหม้ค่ะ ช่วงนี้อากาศแดดจัดๆนะคะ ต้องคอยเดินสำรวจดูนะคะว่าบอนสีชนิดไหนต้นไม้ชนิดไหนสามารถทนแดดได้และ ไม่ชอบแดดจัดๆนะคะ คุณผู้ชม ควรที่จะย้ายที่ให้เขาโดยด่วนนะคะ อย่างกระถางนี้ค่ะ Bubble Red แม่จิ๋มนะคะโอ้โหดูสิคะเนี่ย หลอดใหม่แทงขึ้นมานะคะไหม้ทันทีเลย เด็ดออกไปนะคะ แล้วก็ย้ายที่ให้เขาเลยนะคะ เพราะช่วงก่อนหน้านี้เขายังอยู่ได้เนาะ เพราะว่าอากาศมันยังไม่ร้อนไม่อบอ้าวค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นย้ายที่เลยนะคะ แม่จิ๋มก็จะย้ายเข้าข้างในหมด เพราะว่าตรงนี้นะคะไม่มีสแลนนะคะ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะเนี่ย นี่จะเป็นวิธีแก้ไขง่ายๆแล้วก็ช่วยต้นไม้ของเราได้เยอะเลยนะคะ ส่วนด้านโน้นก็ต้นเล็กๆนะคะ จะไม่ค่อยโดนแดดสักเท่าไหร่ โดนแดดช่วงเช้าแบบอ่อนๆนะคะ ใช้ได้นะคะมันเนี่ย นี่ก็จะอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ มะม่วงแม่จิ๋มก็ดกมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้ อันนี้เรากินสุกค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะต้องหา ถุงนะคะ มาห่อแล้วนะคะ ป้องกันแมลงวันทองนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำดอกไม้สีทอง เวลาสุกนะคะ หวานมากๆเลยค่ะนี่ ถ้าไม่โดนแดดจัดนะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ บอนสีก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมใบ
จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับวิธีการหลบร้อนนะคะทำให้บอนสีของเราใบไม่ไหม้ค่ะ แบบง่ายๆคือใช้ตะข่ายนะคะ กรองแสงแบบนี้นะคะ ให้ โดนแดด คือกรองแสงสักประมาณ 50-60% ค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะเนี่ยค่ะ จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆบอนสีของเราก็จะได้ไม่โทรมด้วยนะคะ แล้วก็ แก้ปัญหาเรื่องใบไหม้ได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบอนสีบางชนิดนะคะ คุณผู้ชมเขาโดนแดด จัดๆไม่ได้เลย ก็คือไหม้ทันทีเลยนะคะ เนี่ย ก็ต้องคอยสังเกตดูต้นไม้ของตัวเองนะคะ ว่าชนิดไหนที่สามารถอยู่กลางแดดจัดได้ สังเกตง่ายค่ะ เพราะว่าถ้าโดนแดดหรือว่าอากาศอบอ้าวนิดๆเนี่ยใบเขาจะเริ่มเฉาแล้ว แล้วก็ขอบจะไหม้ก่อนเลย เพราะฉะนั้นเราต้องรีบย้ายนะคะ ไปไว้ตามร่มไม้นะคะ เลี้ยงใต้ร่มไม้นะคะ หรือไม่ก็ ชายคาบ้าน หรือไม่ก็ต้องทำสแลนเนี่ยค่ะ มุง กองแสงแบบนี้เลยนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ต้นไม้ของเราถึงจะรอดนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยยังมีเลยนะคะ ยังมีหน่อยๆเลยนะคะ เนี่ย นี่ก็จะเป็นวิธีแก้ไขปัญหานะคะ บอนสีของเราง่ายๆ ไม่ให้ใบไหม้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะคุณผู้ชมแดดมันส่อง มาเนี่ย เริ่มที่จะเที่ยงจะบ่ายนะคะ ช่วงเนี้ย อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ยังไหม้เลยนะคะ เนี่ย เพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนมากนะคะ นี่อย่างไก่เนี่ยค่ะ ไก่ไปแล้วนะคะ เนี่ย ก็ต้องมาฟื้นฟูกันใหม่นะคะ เพราะว่าโดนแดดช่วงบ่ายส่องมาทางนี้พอดีนะคะ เนี่ยแม่จิ๋มก็จะต้องย้ายนะคะ ย้ายเขาไปอีกที่หนึ่งวิธีง่ายที่สุดก็คือแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมถ้าดินเราดีแล้วเนาะก็คืออยู่ที่อากาศแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ อากาศหน้าร้อนช่วงร้อนนี้คุณผู้ชมอย่าลืมรดน้ำเด็ดขาดเลยนะคะ ต้องรดน้ำเช้าเย็นเลยค่ะ ช่วยได้เยอะเช่นกันนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะสดชื่น เขียวงามสีสวยแบบนี้ค่ะ อย่างด้านนี้นะคะ ก็จะอยู่ใต้ร่มไม้ค่ะ ใต้ร่มไม้ใหญ่เลยนะคะ ร่มไม้ใหญ่เขาก็จะบังแสงแดดให้ไม่ให้โดนเต็มๆนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะสวยแบบนี้นะคะ ช่วงหน้าร้อน แต่ว่าไม่ใช่ไม่ให้โดนแดดนะคะ แดดช่วงเช้ารำไรบ้างนะคะนี่ เริ่มที่จะทิ้งใบแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เด็ดทิ้งได้เลย ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมหาถาดรองนะคะ เติมน้ำให้เต็มตลอดเพื่อรักษาความชุ่มชื้นด้วยนะคะ
หลังจากทำแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมต้นไม้นะคะของจิ๋มใบไม่ไหม้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สีสันสดใสค่ะ แตกกอเป็นพุ่มสวยมากๆเลยจ้า นี่ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาใบไหม้จากแสงแดดนะคะ แบบง่ายๆเลยจ้า เป็นไงคะคุณผู้ชมสำหรับวิธีแก้ไขปัญหาบอนสีใบไหม้นะคะคุณผู้ชมรีบทำเลยอย่าปล่อยไว้นานนะคะอาจจะสายเกินแก้ค่ะแล้วก็นี่จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะต้องดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ที่เรารักเป็นพิเศษเลยนะคะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ